รีวิวแฟ้มนี่ แฟ้มของ น้องๆที่รู้จักเขาเขาบอกว่าชอบคันนี่นี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่กูเปิดมากูเห็นนี่ กูเห็นนี่
ไข่นี่นี่
กูเห็นนี่กูเห็นกันนิ้งกูเห็นนี่อยู่หน้าแรกเลยเฮ้ย นี่ครับเออฟูเพราะว่ามี
โอ้โหโห
เอ บี ซี ด้วยแล้วก็มี
ก็เขารักเก่าไง
โอ้โหรักเก่านะคันนิ้งก็ ถ้าแวะมาเห็นก็รักเก่านะเออ
เป็นเป็นได้แค่รักเก่าไปแล้วนะตอนนี้
เปิดแล้วครับพี่ชาย เปิดแล้วครับ
หน้าโคตรดำเลยว่ะเนี่ย
<laughs> ก็ยอซะนี่
โอ้ย้อนแสงเกิน
นะตอนนี้อยู่อยู่เชียงใหม่ เป็นวันที่ที่สอง วันแรกครับเราก็จะอยู่ตรง ทางเข้าแต่ไม่ได้เข้าเพราะว่าเรา
มันไม่มีงาน
ใช่ครับ ไปก่อนไหม
ฮะ
เอาไงดีเรา นี่ดู ผู้คนหนาแน่นแบบว่า ประมาณกี่คนวะวันเนี้ย
ห้าพันกว่าคน
จริงๆอ่ะอากาศมันดีนะมันแบบว่าไม่มีแบบว่าไม่มีอะไรแสงแดด
แต่มันไม่มีลม
เออไม่มีลมคือร้อน <laughs> ร้อนดี
แอบร้อนแอบร้อน
ใช่
ไม่แอบแบบร้อนจริงๆร้อนเลยล่ะ
ร้อนเลย
ผมยังไม่ร้อนเลยพี่ ร้อน
เดี๋ยวนี้เราจะจะถ่ายไปเรื่อยครับก็
ร้อนตรงไหนวะ
เป็น อี พี สุดพิเศษที่มาเจอกัน เรียกได้ว่า
โดยไม่ใช่นัดหมาย
Exclusive Meeting
เกือบครบแล้วกัน
นัดเลยนัดเป็นเดือนเลย
น้องชายครับ ติดกล้องให้พี่หน่อยเลย
นัดกันเป็นเดือนเป็นครึ่งปีได้ไหม
ตอนนี้มาอยู่กับกรณ์นะครับกรณ์มีกี่ใบครับ
ตอนนี้เหรอ
เออ
ตอนนี้ผมมีห้าใบเองครับ
เพิ่มไหม
จะเหลือเหรอพี่
<laughs> จับใครจับใครพูดอะไร
แบบนี้นี่
เฮ้ยอีกคนนึงอ่ะที่คุณบอกคนอยากไปหาเขาว่า
คนเดียว
เฮ้ย
อะไรคนคนคนที่ตาเขาเจ็บอ่ะ
เขาจะเออ
ก็เขาก็เขาไม่มาคนนั้นน่ะ
เสียดายนะครับ
อ๋อ เสียดายเสียดายคนนั้นอะ
เราไป เราไปจับนี่รอบ พิเศษอยู่
นี่เราพิเศษ อ๋อโอเค
จัดไปสิบใบ
ก็ก็ดูไปว่าคนคนคนชอบนี้นี่ก็
โอ้โห
ก็ดูแล้ว
เลยเลยแล้วมั้ง
เฮ้ย สีผมสีเดียวกันเลยวะ
นะครับเดี๋ยวหาน้องฮาร์ดบ้างดีกว่าน้องฮาร์ดนะ มีกี่ใบครับน้องชายที่
คนคนเดียวครับใบเดียวพอ
ออกไป เฮ้ยใครอ่ะ
ทันครับผม
แล้วเจดา
จะไม่ได้ใจพอ
<laughs>
คนบางคนเก็บไว้ในใจ
จับผ้า เนี่ย
ไม่
มาหาพี่ชาย พี่ใหญ่สุด
เก็บไว้ในใจ
นะครับ
เดียวพอ
แล้วแก
เฮ้ย
หยอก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 
ใช่ได้เปล่า
สภาพ
อันนี้จริงๆเอาจริงๆเลยพี่ที่ เอาแบบจากใจแล้วที่ตั้งใจจะมาจับใครบ้างแบบว่าแบบว่าไม่ได้แบบว่าไปแถมแถมอะไรพวกเนี้ยที่เราคิดมาอะไรพวกในหัว
ที่คิดอะนะ
เออ
ยืมนิ้วไหม
โอ้ยเยอะเกิน แต่แต่แต่ฟอกับมิงมามาจับอยู่แล้วยังไงต้องจับ
อ๋อ คือสองคนนี้ต้องมี
ใช่ต้องมียังไงก็ต้องไป
คนอื่นคนอื่นแถมเอา
คนอื่นก็แล้วแต่อารมณ์
อ่าโอเคอ่ะ
แล้วแต่ไหลๆไป
อีหลายๆใบครับ จริงๆคนเริ่มมานะแต่ว่าคนเริ่มแน่นแล้วนะ
อยู่ไหนครับน้องชุย
ไป
ประมาณสิบกว่าคนเนาะ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สำหรับงานไอดอลนะครับก็ หลายๆคนก็อาจจะเห็นพวกเรานะครับยิ้มแย้มเดินกลับบ้านอย่างมีความสุขส่งเมมโบกมือทักทายแต่ใครจะไปรู้ว่า
เบื้องหลัง
คุณเดินหาที่พักแบบว่าเดินกลับที่พักอ่ะแต่ว่า ดูเหงื่อแต่ว่าทุกคนแบบว่า ไม่ค่อยจะเหนื่อยเท่าไหร่หรอกกระเป๋าก็แบบ
แต่ก็ไม่ไกล เรื่องจริงไม่ได้หลอกด้วย
ไม่ไกลครับแต่ว่าไม่มีรถนะเออก็เดินเอานะครับ
รถไม่มีไม่พอไม่มีตังค์ไหมครับตอนนี้
นี่ นี่
ตังค์ก็ไม่มี
อืมแต่ตอนที่อยู่ในงานนะ หาเพิ่มหาเพิ่มนี่ไม่รู้หาบัตรหรือหาตังค์นะเนี่ย
ใคร ใครสนใจโดเนทค่ารถกลับบ้านได้นะครับ
จะไม่จะไม่มีตังค์กลับบ้าน
คลิปนี้จะออนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
เห็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าใกล้มากแต่ว่า มันก็เดินค่อนข้างที่จะ คนปกติเลือกเดิน เดินได้ก็ไม่เดินอ่ะเพราะว่า ทางมันก็แบบว่า มี
แปลว่า
ป้ายไอ้เฮียเนี่ยป้ายเนี่ย ป้ายกูต้องคอยหลบอ่ะ
ใช่ค่อยก้มตลอด แปลว่าผมแปลกเหรอวะ
ไอ้เฮียกูหลบตลอดอ่ะ
เพราะว่าทางทางที่ผมเดิน
ปุ๊บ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 
เดินตลอดเลยนะ
นี่ครับชีวิต วิถีตามไอดอลก็ จบงานมีความสุข
หิว
เหนื่อยตอนไปกับกับหอกับที่พักกับห้องนอน แต่ก็มีความสุขดีไว้
มันจะกลับอะไรอีกเนี่ย
ไว้เดี๋ยว คุย หลังจบงาน
เรียกเรียก
ตอนถึงที่พักแล้วกันครับ ไปฮะเหมือนเดิมแล้ว